วันนี้พามาดู Mtx หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เข้าใหม่นะครับ คันนี้เป็นรหัส JD ศูนย์ ห้า นะครับ ตัวญี่ปุ่นแท้นะครับผม เลขเครื่องเลขคอตรงนะครับ ตรงแท้นะครับญี่ปุ่นนะครับ เล่มชุดโอนครบภาษีเต็มนะครับ เจ้าของเซ็นเองนะครับคันนี้ อ่า อะไรแท้ๆครบๆนะครับผม แท้ใหม่เบิกเยอะนะครับคันนี้นะครับ ไล่มาที่ล้อหน้านะครับ ขึ้นซี่ใหม่นะครับ ดุมทำสีนะครับผม นี่นะครับ ไม่รั่วซึมนะครับผม นะครับ ไฟหน้าสแตนเลย์แท้นะครับ ไฟเลี้ยวแท้สแตนเลย์นะครับ แท้นอกนะครับ ตัวนี้เป็นสแตนเลย์ครับ การ์ดแฮนด์แต่งนะครับผม ประกับเบิกนะครับ ออฟรันเบิกครับผม เดินไม้เหมือนใหม่เลยครับ เดินไม้นะครับ จับทิปใช้ได้นะครับ ใช้ได้ปกตินะครับ สวิตช์ข้างใช้ได้ครบนะครับ แต่ติดกระจกเบิกนะครับผม นี่ครับ การ์ดหม้อน้ำมีนะครับ เดิมๆครับ ไม่แตะครับ อันนี้สวยๆครับผม ถังพักน้ำ ท่อนะครับ ท่อเป็นท่อสูตรนะครับผม ท่อตีครับ ทำสีนะครับ ทำสีดำนะครับผม เครื่องแห้งๆนะครับ นะครับ แกนไม่มีเชื่อมครับ เครื่องแห้งนะครับ ทางสองที่ใสๆนะครับ ตะแกรงหลังมีครบนะครับผมคันนี้ ล็อกเบาะนะครับ โซ่สเตอร์ใหม่นะครับ บังโซ่เดิมครบครับผม การ์ดแข้งมีสีดำนะครับ เป็นสีดำนะครับ ยังไม่เปลี่ยนคืนให้ครับ เบาะหุ้มใหม่นะครับ ไฟหลังแท้นะครับ แท้ Honda นะครับ ล้อหลังนะครับ ขึ้นซี่ใหม่นะครับผม ใสๆนะครับ มือลิงชุบนะครับผมไล่ไปถึงนี่นะครับ ใสๆนะครับคันนี้ ประมาณนี้นะครับ สตาร์ทเครื่องนะครับเครื่องใช้ได้นะครับ ดีนะครับ จูนเดินเบานิดนึงครับ เบานิ่งๆนะครับ เดินเบาต่ำนิดนึงครับ